ใช่ใช่มีช่องหนึ่งให้เบอร์ไว้แต่ไม่ค่อยรับ
ตาคิดถึงครับโทรไปแต่ไม่เคยรับครับ
เออ มีช่องหนึ่งอ่ะโทรไปไม่ค่อยรับไม่รู้จะเอาเบอร์ไหนกันเนี่ย
ตั้งนานแล้ว ผมไม่เคยโทรหาลุง
เขาว่าอะไรนะพี่อนุวัฒน์ ระยะทางพิสูจน์ม้า
การ
เวลาพิสูจน์คน
การเวลาไกลจัง
แล้วทำได้ไหมล่ะ
ต้องทำได้ครับ
ต้องทำได้
ต้องทำได้ครับ
ทำได้เลยล่ะไม่
เพราะเหมือนกับเราทำงานครับ เหมือนเราเริ่มทำงานตั้งแต่ครั้งแรกเข้าโรงงานนะฮะ ใหม่ๆเราก็ยังพออยู่ พอนานไปแล้วก็พิสูจน์ว่าเราต้องทำให้ได้ครับ
มีความอดทนแค่ไหน
อยู่ไปอยู่มาก็หลายปีครับ
งั้นก็เวลาสวดตามผมก็พยายามสวดให้ทันนะ
เอาอีก
ไม่ใช่ท่อนไหนไม่ได้ก็เงียบกริบเลย
วันนี้เปิดฟังอยู่ครับ เปิดตาม
ฟังทุกวันดีแล้ว
เปิดฟังเล่าสมุดไปดูครับ
พี่ครับมีใครจะถามอะไรไหมครับ ผมยืนนานแล้วเมื่อยแล้วเริ่มเมื่อยแล้ว
ถามว่า
แดดก็ร้อนแล้วด้วย
พอแล้ว
จะทำอะไรครับด้านหน้า
คือตรงนี้ผู้ใหญ่เขาจะ นิมนต์พระมาเก้ารูปป่ะ
เจ็ด
รูป ผมจะเตรียมสถานที่ตรงนี้ใครว่างก็เอาโต๊ะ เก้าอี้ไม้ไผ่ใช่ไหมของป้า
ไปยกเก้าอี้ไหม
ป้าไหน
ของป้าซอสักสองตัวแล้วของใครมี
ของพี่เสือของพี่เสือ
ย่าหนิง ของย่าหนิงแม่บุญ
ให้ทุกวันนะโจซื้อให้ลุงทุกวัน
โต๊ะไม่ไผ่
โลกง่ายโลก มา
วันนี้ลุงจะไปไหนไหม
อยู่
ไม่ได้ไปครับ
ไม่ได้ไปไหน
ครับ
พอดี FC
แต่ผมไปศาลแล้วครับ
FC ถามวันนี้ลุงไปไหน
นี่ครับ ศาลพระพรหมครับ
อ๋อไปศาลพระพรหม
ไปนี่บ่
ไปใกล้ๆนี่เอง
แล้วก็ ช่วยกันครับ อะไรที่ช่วยได้ ช่วยตามที่ตัวเองทำช่วยได้ ไม่ได้บังคับว่าใครต้องทำเท่ากัน นิ้วคนเรายังยาวไม่เท่ากันเลยครับ แต่ทำงานเหมือนกันไหมครับ
ทำเหมือนกัน
ครับ
ขาดนิ้วหนึ่งคุณก็ยังกำอยู่สี่นิ้วเหมือนเดิม ถูกไหมครับ
ค่ะ
นี่คือสัจธรรม
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
ครับ ครับฝากช่องป้าคำใสกกอกด้วยนะครับ
จ้า
พูดถูกว่าชื่อช่องน่ะ
ช่องป้าคำใสกกอกค่ะ
อันนี้อะไรป้าดากกอก
แม่ดากกอกค่ะ
แม่ดากกอก
แต่วันนี้จะขออนุญาตไป งานขาวดำของป้าค่ะ
ครับได้ครับได้
ค่ะ
มันเป็นงานที่ชาวบ้านเขาทำ
ค่ะ
อันนี้จะเลี้ยง จะทำอันนี้ซะก่อน
พี่รอวัน Channel จะพูดอะไรไหมพี่ยังไม่ได้พูดเลยเมื่อกี้ยังกุกกักอยู่เลย
พูดไม่ได้
หรือไม่พูดไม่พูดก็ได้ นะ อ่อนไหวง่าย คนที่อ่อนไหวง่าย เขาบอกว่าผู้หญิงเป็นเพศที่ หวั่นไหวง่าย
เขาบอกว่ามีช่องไปรอลุงอยู่ที่
แต่คนที่เข้มแข็งก็มี
มากค่ะ
คนที่เข้มแข็งกว่าผู้ชายก็มี เพราะฉะนั้นผู้หญิงผู้ชายมี ความสามารถเท่าเทียมกัน ยืนหนึ่งได้เหมือนกัน ผมถึงบอกว่าช้างเท้าหน้าเท้าหลังอ่ะ ผมกับป้าแตนก็ช้างเท้าหน้าคู่กันนั่นคือการให้เกียรติคู่ชีวิตเรา เท้าหลังก็มีสองข้างก็คู่กันเหมือนเดิมครับมันก็เดินไปด้วยกันนั่นแหละ เข้าใจเนาะ หรือว่า มีขางอกมาอีก นะเบอร์หนึ่งเบอร์สองคิด
อะไร ไปไปไปกับเพื่อนไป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  เดี๋ยวเปิดประตูให้เดี๋ยวเปิดประตูให้
เลิกร้านแล้วบอก ลงคลิปแล้วบอก
ยังท่านไหนลงหรอก
แล้วทีนี้ไม่ต้องมาบอกว่าลุงพลทำไมมันหลายซิมยัง มีหนึ่งซิมสองซิมมีอย่างนั้นอย่างนี้ ผมก็คนเหมือนกันบางทีผมสนุกสนานก็ร้องเล่นเต้นรำเหมือนกันแหละ
ธรรมชาติ
แต่เวลาที่จะพูดอะไรเป็น วิชาการหน่อยเป็นหลักการน่ะเราก็ต้องพูด ให้มันน่าเชื่อถือ
ค่ะ
ให้มันน่าฟัง ผมบอกแล้วผมโดน ผมเคยทำงานด้านนี้มาก่อน หรือใครไม่เชื่อไปถามที่โรงแรมเดอะรอยัลคลิฟบีรีสอร์ท
จอมเทียน
เซาพัทยา
จอมเทียน
ไม่ใช่จอมเทียนครับจอมเทียนบีชอันนั้นคือจอมเทียนบีช เซาพัทยาพี่รู้ไหม นับพัทยา
พัทยาใต้
เหนือใต้ครับ
นับพัทยาเซ็นเตอร์พัทยา
ครับผม
อะไรเซ็นเตอร์เลยคุณได้ เซ็นเตอร์พัทยากลาง
พัทยากลาง
เซ็นเตอร์เซาพัทยาพัทยาใต้เซาคือใต้ เซาแอฟริกา
ไม่เดียวยังหลง
แอฟริกาใต้ ภาษาอังกฤษวรรคำ ภาษาจีนหน่อยเร็ว
เจโย
เจโยคือพัทยาใต้
เจโยคือสู้ๆให้กำลังใจ
เอ้า บอกเจโยพัทยาใต้ดิ
พอดีพูดไม่ได้
ให้กำลังใจทุกคนเจโยเจโย สู้
ชิดภาษาอะไรชิด
ฮะ
มีภาษาอะไรป่ะ
ผมนี่ครับ
นี่เห่า
ไหน
นี่เห่า
หนีก่อน
นี่เห่าเลย
นี่หาวสวัสดี
สวัสดีตอนเช้าเนี่ย
เจ้าข้าหาว
ค่ะเดี๋ยวเราไปแต่งตัวให้น้องนาเดียนะคะ
บ้านต่อไปก็ผัดไปที่เสือพาไปมาเดือน
โอ้โห เจออย่างเงี้ย
เอาจริงๆนะคนละ4 เดือน4 เดือนเนี่ยกว่าจะมาถึงผมนี่นานเลยนะ เวลาเอาสมองไปคิดเรื่องอื่นเอาอย่างนั้นไหมครับ
เอา4 นาทีให้รอดก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ เนาะ อันนี้ทราบรายละเอียดนะคะยังไม่ทราบรายละเอียด
นี่นะคะอยู่ กับลุงนะคะลุงก็มายืนตากแดดคุยกับ FC เพื่อที่จะให้ รักใคร่สามัคคีกันนะคะ
มันต้องทำถังขยะขึ้นมา ต้องทำถังขยะ เป็นจุดๆไว้ ทุกคนเอาขยะมาทิ้งไว้รวมกัน ไม่แน่นะผมอาจจะมีรถเก็บขยะ ไปคอยบริการทุกคนก็ได้ ไม่ต้องเอาไปแอบทิ้งหรอกดูนู่นน่ะอยู่ข้าง หน้าปู่ปริจิตรน่ะ ถุงดำสองถุงก็ออกมายังวีออส
ยังครับผม เดี๋ยว
เหนื่อย แทนป้าฮันนี่กับไทยบ้านนอก ที่แอบนั้นใครเก็บมั่งผมก็ไม่ได้ออกมาดูช่วงนี้แต่เมื่อเช้าเห็นแต่ต้นไม้กวาดหน้าบ้าน
ก็ถ้าใครว่างก็มาช่วยค่ะ เอาที่เวลาทุกคนสะดวก
นั่นแหละ
จะได้ไม่ต้องกดดัน
บังคับแต่ว่า
นะคะ
มันมีหลายคนที่เก็บแต่ผมก็พูดไม่หมดเลยเพราะว่า
บางทีว่างก็มาช่วย
ก็พูด ที่เป็นปัจจุบัน
ค่ะถ้าแม่ดาว่างแม่ดาก็ช่วยค่ะ ช่วยเก็บช่วยกันนั่นแหละค่ะ
บางคนว่าง่ายครับ
ค่ะ
วันนี้ก็เตรียมถัง
กิน
เพราะว่าหน้าบ้านลุงเนี่ยก็คือ
แล้วไปไม่ได้สนใจว่าใครจะเก็บหรือไม่เก็บ
ก็คือเป็นที่แบบพวกเรามานั่งอะไรเงี้ยช่วยกัน
วันนี้ถุง
ของลุงเปล่าไปนะ
ในเรื่องการทำอะไรนี้นะคะ
เอามาทิ้ง
เราแอดจะไม่ละลาบละล้วงนะ คุณ
พี่เพชรของพี่หมดหรือเปล่า
ไม่ฝามีฝา
ฝาทำไมไม่เอามาฝาอยู่ตู้น่ะ
ไม่ละลาบละล้วงในเรื่องการทำประตูนะคะ อันนี้อยู่ที่ว่าลุงจะตัดสินใจนะคะ
ฝาที่ครอบ ผมบอกว่าเอามา
เนาะก็ แอดขอตัวนะในเรื่องนี้ในเรื่องส่วนตัวความคิดของลุงนะคะเนาะ
เอาไปบ้านแล้วมันจะไม่ได้คืน ส่วนใหญ่พี่เอามาพี่ไม่ยอมตามมาเก็บไง กับข้าวไม่ต้องทำมาให้ผมทุกวันก็ได้ไม่ต้องทำหรอก
หนูยังไม่ได้เก็บเลยลุง
พอใจแล้ว
ความสุข
พอใจ พอใจแล้วตังค์ตัวเองเปล่า
ตังหนูก็ความสุขหนูปล่อยหนู
นั่นแหละดูแลพี่เพชรให้ดีแล้วกัน
ก็พี่เพชรเนี่ยเป็นคนทำมาให้ลุง
เมื่อไหร่พี่เพชรบอกกูไม่ทนแล้วกูจะกลับแล้ว เมื่อนั้นแหละพี่เอ้ยมันตาเช็ดหัวเข่าอ่ะพี่
โอ้ยมีมาจะอยู่ต่อ
ตอนนี้ก็คิดอยู่เนี่ย ไปวันนี้
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ไม่เจอ
สวัสดีค่ะ